เดี๋ยวลองชิมดูก่อนเด้อ
ลองชิมหนึ่งน้ำจิ้ม ไส้ทอด
อ๋อ น้ำจิ้มเป็นกะละมังก็หมดนั่นนะ
จ้า
ป๊าดลอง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 
ขายแจกขายแจก วันแรกที่เริ่มทำ
อืม อืม อร่อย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  ดูเด้อสภาพ เอ่อฝนตก ตลาดนัด หลุมข้าว
แฉะหมดเลยตลาดนัดวันนี้เนาะ เดินก็ต้องระวังหน่อยเนาะเพราะว่ามันหลุมมันเยอะนะคะเนี่ย
ตกกระแชะ
แฉะเดี๋ยวดิ เดินไปดูไป ก็ยังดีนะจ๊ะ มาตามนัด <laughs> แม่ค้าก็มาตามนัด ลูกค้าก็มาตามนัดเหมือนกันละเนาะ เจอกันนี่นะถึงมันจะแฉะได้ก็ เออมาก็มาหาอาหารกันเนาะแฉะได้ก็มา ว่างั้นเถอะเนาะมาหาของไปกินกันนะจ๊ะเพื่อนๆ แฉะในสภาพ มาทุกอย่างนะนี่ผลไม้ก็เยอะแยะนะเจ้าวันนี้เนาะ ว้ายลิ้นจี่ลูกก็อย่างเบิ่มเลยจ้ะ
ลูกใหญ่เนาะ
ผลไม้มากมายเลยนะ